ว่า
เฮ้ย
ไม่มีอะไรติดเลย
เฮ้ย
นะ
และนี่คือลิป
บุฟฟี่
นี่ด้วยนะ
งานนะครับ
แล้ววันนี้รีบช็อปกันไปเลยนะครับและนี่แหละโค้งสุดท้ายแล้วช่วงสุดท้ายแล้วอย่ารอช้านะพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทยังได้อยู่ใครอยากจะช็อปช็อปตอนนี้เลยเท่านั้นนะ
ครับผม
และก่อนที่เราจะจากกันไป ฝากผลงานกันนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้ครับผม ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม Perfect Ten ครับผมตอนนี้ on ถึง อี พี ที่สองแล้วและเตรียมลง อี พี ที่วันอาทิตย์นี้นะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผมที่ เอ็ม วี ช่องสามครับแล้วก็ดูได้ทั่วโลกพร้อมกันทั่วโลกเลยครับทาง จี เอ็ม เอ็ม Official
ครับผมนะแล้ววันนี้ไหนๆก็ไหนๆละขอแบบสามโพสต์เท่ๆหล่อๆคูลๆชิคๆนะสาม act ถ้าพร้อมแล้ว act ที่หนึ่ง นี่อย่าลืมใส่แฮชแท็กกันไปนี่ครับ TikTok Shop X Maybelline X Santa act ที่สอง อันนี้
Vos me vas a tener que decir
นี่ครับอย่าลืมใส่ keyword TEDDY TINT TikTok Shop X Santa และ act ที่สาม
cómo empezás con los nenes a enseñarles español.
ขอหล่อ
Porque yo quiero
ที่สุดในจักรวาลนี้
proponer un taller de español.
และนี่คือน้องซานต้า นี่ครับทุกคนจ๋าวันนี้อย่ารอช้าให้
Sí o sí tengo que hacer un taller gratis,
เวลาช็อปอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า
pero quiero hacer otro que me paguen. Entonces voy a proponer
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอเค
el de español
นะแต่ตอนนี้ยังพอเหลือเวลาบ้างเล็กน้อย
y voy a proponer el de arte.
โอเคนะครับวันนี้ก็รีบช้อปปิ้งกันไปได้เลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ครับผม
บาทนะยังมีเวลาอยู่บ้างมามี กับ
Quizás proponga tutorial de inglés,
แฟนๆครับ
por si.
ยังไงดีส่งท้ายหน่อยเร็ว
ฝากด้วยนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะทุกคน
Hoy la Diana no le
นี่ถ้าใครซื้อครบ
¿Eh?
พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้โพลารอยด์พร้อมลายเซ็น
que el evento de los fans es solamente para Thais.
ฝากด้วยนะครับ
นี่
No,
โค้งสุดท้ายแล้วเหลือหกสิบสุดท้ายแล้ว
วิ
pero no podía quedarse alrededor a- para ver.
ยังไงดี พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทตอนนี้ยัง มีสิทธิ์อยู่บ้างใคร
No, porque tenéis que entrar, pues.
ชอบวันนี้สามารถกดสั่งกดช็อปกันมาในหน้าไลฟ์สดของเรา
La tenéis que extranjero.
เออ
ไปกันได้เลยเนี่ยหนึ่งนาที last minute last minute ตาย แล้ว
last minute แล้ว
ยังไงดียังไงดี
ฝากด้วยนะทุกคนฝากด้วยฝากด้วย
โอ้ไหนลองแอบ
แอบอุ้มหมี
Solo para extranjeros, no
เออ
อุ้มหมี
entendía.
เออไหนดูซิวันนี้แฟนๆบอกว่าไหนอุ้มหมีมาหน่อยเนอะ
ครับ
Qué bajo.
และนี่เลยนะครับคุณลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ารีบช็อปกันไปนะและตอนนี้ก็หมดเวลาอย่างเป็น ทางการ
Los de los fans hacen
อื
แล้วนะ
mucho eso.
มหมดเวลาเร็วเนาะ
ขอบคุณทุกออเดอร์และทุกคำสั่งซื้อใครอยากจะช็อปช็อป
ได้เลย
ต่อกันไปได้เลยแต่วัน
No es la primera vez que la Diana se queja de que hicieron un evento solo para fans.
นี้น้องซาน ต้าไปก่อนพบกันใหม่ไลฟ์หน้าน้องซานต้าสวัสดีครั
สวัสดีคร
บั
บ
Es muy lindo.
เย้ส่งเสียงกับ Santa Pongsapak ด้วยครับ ว้าว โอ้โห สวัสดีนะครับโอ้โหเมื่อสักครู่เข้าไปดูใน TikTok Shop มาไลฟ์เก่งมาก ขายเก่ง อ้อนเก่งมาก โอ้โห ที่สุดนะฮะเป็นไงบ้างเมื่อสักครู่สนุกไหมสนุกไหม
สนุกมากครับ
สนุกมากเนาะโอ้โหสีปากแบบฉ่ำวาวมากเลยฮะเออเมื่อสักครู่อะไรนะท้าพิสูจน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมใช่ ครับผม
ยังไงมันจูบแล้วสีไม่หลุดโอ้โห
จุ อ่า
ซึ่งก็
แต่ต้องบอกว่าไม่หลุดจริงๆอ่าครับผม
ไม่หลุดจริงเนาะ พิสูจน์กันไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
นี่นะครับเพราะฉะนั้นย้ำกันอีกครั้งดีกว่านะครับเผื่อใครที่สนใจเนี่ยอยากจะเข้าไปช็อปกันต่อใน TikTok Shop ของเรานะฮะช่วงแคมเปญ
ครับ
TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลดอลังแห่งปีครั้งนี้เนี่ยมีโค้ดอะไรยังไงบ้างฮะ
อ่าก็
สำหรับโค้ดที่จะให้นะครับแฟนๆเข้าไปช็อปกันเนาะทาง Maybelline New York ใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะครับว่าสามารถที่จะนะครับนำโค้ดตรงนี้นะครับไปช็อปเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมแล้วก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
เอาล่ะนี่นี่นี่เราขึ้น คิว อาร์โค้ดเรียบร้อยนะครับน้องสันตาอันนี้ง่ายสุดเลย
ครับผม
ไม่ต้องบอกก็ได้ฮะหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็สแกนปุ๊บนะครับก็จะได้รับเป็นตัวส่วนลดเพิ่มเติม
ครับ อ่า
นะครับจากที่วันนี้เนี่ยเมื่อสักครู่ก็โอ้โหแจกคูปองกันแบบหืม
ครับผม
ฉ่ำมากนะครับเท่มากเลยน้องเมื่อสักครู่
<laughs> เรียกได้ว่ายิง
ใช่
ยิงคูปองออกมาเลย
ถูกต้องเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับนี่คือแคมเปญการลดแบบอลังการแห่งปีเลยเนาะกับ TikTok Shop ของเรา
ครับผม อ่า
สิบเอ็ด สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ลดกันแบบนี้สูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
โอ้
เยอะมากแล้วก็
ลดเยอะมาก
นะฮะค่าส่งนี่คือขั้นต่ำศูนย์บาทด้วย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นรีบช็อปไปเลยตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคร
รีบักันเลยนะครับผม
บ นี่นะครับทิ้งท้ายทิ้งท้ายอ้อนอ้อนทุกคนหน่อยอ้อนทุกคนหน่อย
ครับผม ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกับลิปนะครับ Maybelline นะครับเท็ดดี้หมีลูกน้ำนะครับแล้วก็ไว ไวนี่อิงนะครับผมครับผมฝากด้วยนะครับผม
อือหือ เย้สวัสดีครับ Santapp Pongsapak ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณน้องซานต้าด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับน่ารักมากเลยเอาล่ะเพราะฉะนั้นนะครับความพิเศษแบบนี้ครับยังไม่จบนะทุกท่านครับ